สวัสดีค่ะ ชื่อจินดารัตน์ จินดารัตน์เสถียรนะคะ ชื่อเล่นคือดาด้าค่ะ ทุกคนที่นี่จะเรียกง่ายๆว่าดาด้า พี่ดาด้า น้องดาด้า เพื่อนร่วมงานที่นี่เนี่ยบอกเลยนะคะว่า เหมือนไม่ใช่เพื่อนธรรมดา เราเป็นเหมือนกับครอบครัวที่มีอะไรก็คุยกันได้ ปรึกษากันได้ แล้วก็สอนกันได้ วันแรกที่มาทำงานน่ะจำได้เลยว่า ตื่นเต้นมาก ทุกอย่างมันใหม่หมดสำหรับเรา แต่ว่าพี่ในทีมดีมาก เพราะว่าสอนเราอย่างแบบไม่โกรธอ่ะ เราทำอะไรผิดเขาก็จะแบบบอกเราอย่างดีๆว่าเออเนี่ยทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะ ทำให้เราอ่ะลดความตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าลงไปได้เยอะ จำได้ว่าวันแรกนี่ สุดยอดจริงๆ เป็นความประทับใจที่เราแบบไม่เคยลืม แอร์เอเชียแตกต่างจากที่อื่นเยอะมาก เพราะว่าที่นี่เนี่ย ทุกคนจะมีลักษณะนิสัยเดียวกัน คือมีความร่าเริงแล้วก็เป็นกันเองสูงมาก คือเวลามาบินเนี่ยจะรู้สึกถึงความสนุกและมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือทุกคนอยากจะทำงานให้ดีให้ผู้โดยสารมีความสุข และทุกครั้งเวลาที่ผู้โดยสารอะลงจากเครื่องไปพร้อมกับรอยยิ้ม แล้วเดินเข้ามาบอกเราว่าคราวหน้าอยากจะมาเจอกับเราอีก เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามาถูกทางละ นี่แหละคือทางของเรา เราเนี่ยเป็นแอร์ตัวจริงนะ อยากทิ้งท้ายว่างาน service เนี่ยเป็นงานที่ท้าทาย เป็นงานที่ แค่ใช้ประสบการณ์ หรือว่าใช้แค่ทักษะอย่างเดียว ไม่พอ คุณต้องใช้ใจในการทำงานด้วย ถ้าคุณใช้ใจลงไปเนี่ยงานจะออกมาราบรื่น แล้วก็คุณต้องใส่ความสนุกลงมานิดๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความสนุกในการทำงานเนี่ยงานก็จะออกมาดี และที่สำคัญอ่ะความสนุกอ่ะมันส่งต่อถึงกันได้ ใช่ไหม